I'm a good student. I'm a good student.
คำถามข้อนี้น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมถามมาว่าเด็กเส้นค่ะอาจารย์อดัมเด็กเส้นภาษาอังกฤษจะพูดยังไงดีคะ
Uh, child uh, noodle noodle child
Noodle child
noodle child
เด็กเส้นเย
<laughs> noodle child ไหนๆนะครับ
่
โอเค ยังไม่ได้ตอบคำถามแต่ว่าเราจะพูดถึงคำว่า noodle สักนิดหนึ่งครับ เพราะว่าเห็น
เอาจริงเหรอคะ
จริงครับ เพราะว่าหลายคนออกเสียงว่า
โอเคโอเค
noodle นะฮะ noodle แล้วบอกว่า
แล้วผิดตรงไหนอ่ะ
I ate noodle today นะครับ I ate noodle today นะครับ ถ้าเรากิน noodle นะฮะ กินเส้นนะครับ หรือก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ค่ะ
เราต้องกินมากกว่าหนึ่งเส้นนะครับ ดังนั้นเติม
ค่ะ
s I ate noodles <laughs> oh yeah
คุณจะรู้ได้ยังไง ถ้าสมมุติว่ากำลังไดเอทอยู่หรือแค่อยากจะชิมแค่เส้นเดียวแล้วทำไมเราจะพูด คำว่า noodle แบบไม่
Okay, I ate one noodle today ได้ครับ
เติม s ไม่ได้
I ate one noodle today and I'm full ฮะไม่เชื่อนะครับคิดว่า
ก็เป็นเส้นใหญ่ ๆ ไงคุณ
<laughs> เส้นใหญ่อ๋ออันนี้ก็เข้าเรื่องนะฮะเข้าเรื่องเส้นใหญ่ฮะ
<laughs> Big noodle
ยังไงก็ถ้ากินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินเส้นนะฮะ ก็บอกว่า I had some noodles นะฮะ เติม s noodles I had some noodles today or I had some noodle soup ก็ได้
อือหือ อืม
noodle soup ก็คือ
ค่ะแล้วถ้าไม่กินเส้นล่ะคะ
มันมี
เรากลับมาที่คำถามที่แท้จริงดีกว่า
โอเคคำถามที่แท้จริงนะครับ เด็กเส้นนะครับ ภาษาอังกฤษว่า เด็กเส้นอ๋อ <laughs> ยังไม่ได้ใช้มุกนี้นะครับ มาหลายตอนนะครับ ดังนั้นก็รับได้ใช่ไหม <laughs> เด็กเส้น
เด็กเซนนี่เหรอคะโอเคเด็กเซน
โอเค ก็จริงๆ เราบอกว่า he's a person that doesn't really have a lot of talent or abilities.
อือหือ
He just has connections. He just has connections.
คือไม่ได้มีความสามารถไม่ได้มีพรสวรรค์อะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าแค่มีเส้นมีสาย
ถูกต้องนะครับ
connections
he just he has connections. He's got connections or he's well connected. แต่ว่าถ้าเราบอกว่า he's well connected ไม่ได้เป็นด้านลบนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือมีเส้นมีใช่
ไม่เหมือนคำว่าเด็กเส้นอ่าเด็กเส้นในด้านลบ
ใช่ แต่ถ้ามีเส้นมีสายเฉยๆนะครับ เป็นคนที่มีเครือข่ายใหญ่นะครับรู้จักคนเยอะนะครับ
รู้จักคนเยอะ ค่ะ
He knows a lot of people ก็ได้
อืม
Uh, he knows a lot of people, so he is able to get into uh, clubs easier than most อะไรเงี้ย เขาสามารถเข้าผับเข้าคลับได้นะครับ
ที่มันแบบว่า exclusive เข้ายากๆอะไรอย่างเงี้ย
exclusive
แต่เขาเป็นคนที่มีเส้นมีสายเขาสามารถเข้าได้
ใช่ครับ ใช่ครับ หรือเป็นเรื่องอื่น ๆ ไม่ต้องเป็นเรื่องของการเข้าคลับนะฮะ จะเป็นเรื่องการทำธุรกิจก็ได้ครับ
ค่ะ
He's got a lot of business connections. He's got a lot of uh, connections in the business world ก็ได้ครับ
อือฮึ ค่ะ
หรือ he's well connected in the business world. He's well connected in แล้วก็บอกเมืองของเขาก็ได้ He's well connected in Bangkok. He's well connected in uh, Chicago.
อือฮึ
He's well connected in New York City.
ค่ะ
I'm well connected in uh, nowhere.
Nowhere
<laughs> ไม่มีครับเส้นสายไม่มีเลยครับ มีแต่ noodles.
ไม่ใช่เด็ก เส้น
All I have is noodles. <laughs> มีแต่ noodle นะครับ หรือมีคำแสลงนะครับก็คือ
ค่ะ
uh, he's got hookups hookups or he's got um, a hook ก็ได้ he's got a hook ก็คือมีเบ็ดนะฮะ
อือหือ
มีเบ็ดนะฮะแต่เบ็ดในที่นี้ก็คือเหมือนไม่แน่ใจที่มาที่ไปนะครับ
ค่ะ
แต่ hook up ก็คือเหมือนเขาหาช่องทางที่จะหาอะไรได้นะครับ
อาก็คือเป็นคนที่มีเส้นมีสายในทางที่ดีค่ะ
อ่าหา ถูกต้องนะครับ หรืออีกประโยคนึงนะครับ ถ้าบอกว่าเขามีเส้นมีสายจึงสามารถอ่าจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็จะก็จะเป็น he's got connections หรือ he's a well connected individual so he can get things done easily.
อือฮึ อาจารย์อดัมคะแล้วพูดถึงคำว่า connected เนี่ยค่ะ ถ้าหากว่าจะใช้ในลักษณะของความผูกพัน เรามีความผูกพันกันก็ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ได้ครับอ่า we have a deep connection ก็ได้ we have a deep bond ก็คือมีความผูกพันนะครับอ่าหรือ
อื ม
we're connected ก็ได้นะครับ
ค่ะ
อ่า I want I want to connect with you ก็อาจจะแปลว่าอยากจะมีความสัมพันธ์กันอย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าสังเกตนะครับไม่ได้บอกว่า
ค่ะ
connect นะครับหรือ connect นะครับมันเป็นเสียง schwa นะครับก็คือเสียงที่ไม่เน้นนะครับอ่ากึ่งเออกึ่งอะนะครับ
อืม ค่ะ
connect connect
ไม่ใช่ connect
นะฮะไม่ใช่ con นะครับไม่ใช่ co นะครับ connect
connect
connect ก็เหมือนคำว่า correct ถูกต้องนะฮะไม่ได้ collect นะครับ ไม่ได้อ๋อ collect นะฮะ collect ก็คือสะสมนะครับ correct ก็คือถูกต้องแล้วก็
ค่ะ
connect นะฮะ โอ้เน้นเวอร์นะครับ
อ๋อ โอเค
เมื่อยเมื่อยปากนะครับ โอเค connect I want to connect with you
with you
with you yeah okay.
คุณผู้ชมคะอาจารย์อดัมก็ได้ตอบไปแล้วนะคะ ว่าถ้าหากต้องการที่จะพูดถึงการเป็นเด็กเส้นมีเส้นมีสายเนี่ยก็สามารถที่จะพูดได้นะคะ อย่างเช่นมี connections หรือว่าเป็นคนที่ well connected เป็นต้นค่ะ
ใส่แล้วก็ psyched
ค่ะ
I'm so psyched for สมมุตินะครับเป็นอ่าหนัง Star Wars
Star Wars
Star อันนี้ออกสำเนียงแบบไทยนะครับก่อนนะครับ เราเดี๋ยวสอนนะครับแบบฝรั่งนะฮะ I'm so psyched for the upcoming ก็คือที่จะมานะครับ upcoming Star Wars movie นะครับ
ค่ะ
Star Wars อันนี้เน้นเวอร์นะครับ Star Wars นะครับ Star Wars แต่ว่าถ้าออกเสียงว่า Star War อดัมว่ามันมีเสน่ห์อีกแบบนะครับ
อืม